สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมากันที่ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอ ดำเนินสะดวกนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นตลาดน้ำที่อยู่ ใกล้เคียงกับตลาดน้ำอัมพวานะครับ ซึ่งจะเป็นเขตแดนติดต่อกันนะครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ซึ่ง ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับ มีวิถีชีวิตของ พ่อค้าแม่ค้า ตาม ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่ ถูกจำลองขึ้นมานะครับ คือ นำมารวมกันอยู่ที่ตลาด น้ำดำเนินสะดวกนี้นะครับ จะมี ร้านขายของอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งจะเป็นตลาดที่เรา พายเรือหรือว่านั่งเรือวนรอบตลาดนะครับ จะมีสินค้าขายตาม ชายตลิ่งนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่มี รูปแบบเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านนะครับ มีความสวยงามมากครับผม ก็เพลินๆกันไปครับ